สี่ทุ่มไทยมาเลยค่ะ ล่าสุด วาย จี มีการปล่อยทีเซอร์เพลง Forever ของน้องๆเบมอนออกมาแล้วค่ะ โอ้โห นี่นะเหรอคะที่บอกว่า Forever เป็น Summer Song สไตล์ วาย จี ที่รวมเอาพลังอิสระของ member ทุกคนเข้าด้วยกัน คุณจะสัมผัสได้ถึงเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์และแตกต่างไปจากเพลงที่มีอยู่ของ Baby Monster ปล่อย สามสิบ มิถุนายนนี้ สี่ทุ่มไทยค่ะแม่ โอ้โห เป็นไงคะเพื่อนๆ ทีเซอร์ล่าสุดนะต้องบอกว่ามันเป็นโลเคชั่นใหม่ที่แบบว่าโอ้ยคุณหนูมาก อารมณ์แบบอยู่ในโรงแรมสุดหรูนะคะ มีพนักงานขนถุง Baby Monster เต็มเลยค่ะ เดินมา หลายคนบอกว่าเห็นถุง Baby Monster แล้วก็คิดถึงสมัย Blackpink เลยนะคะ แต่ว่าของเบมอนเป็นโลโก้วงอันใหม่ด้วย คือจึ้งมากแล้วน้องชิกิต้าจังหวะเลิกคิ้วต้องมากค่ะ เริ่มเหรอชิกิต้าคะคุณหญิงคุณนายลูกสาวคือติดแหลมมาก สวยจึ้งตาแตก ความสวยสวยขึ้นมากเลยนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้าหน้าผมทำหน้าจึ้งๆใส่กล้องเรือจริงๆ น้องแคนนี่สวยมากๆ สายตาอินดง inner มาแรงตลอดทุกการ comeback รอบนี้น้องใส่เกาะอกโบสีฟ้ามาพร้อมกับชุดขน fur แล้วก็สร้อยคอเป็นโบไม่สาวโบทั้งตัวนะคะเนี่ยกินอะไร สวยวันสวยคืนจริงๆ คือเขาแต่งตัวคุมโทนมากเวอร์จะได้เห็นน้องๆวิ่งกันนะคะ คือมีคอนเซปต์ชุดสีฟ้าสีขาวนะ จังหวะที่น้องแพรอยู่ในห้อง แบบว่าเจ้าหญิงพริตาเพิ่งตื่นนอน feel เจ้าหญิง feel คุณหนูไฮโซเอาแต่ใจอะไรแบบนี้ พอตกดึกก็แปลงร่างไปใส่ชุดแวววาว ติด glam บนดาดฟ้าใช่ไหมที่ทาง วาย จี ปล่อยภาพโปรโมทออกมาก่อนหน้านี้วายเจ้าหญิงมากๆ เหมาะกับน้องพริตาสุดๆเลยเพื่อนๆ ให้ feel คุณหนูเพิ่งตื่นหลังจากงานปาร์ตี้วันเกิดสุดเหวี่ยงเมื่อคืน ตื่นมาก็สวยเป๊ะเลยนะคะ น้องพริตา เหมือนไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี นะคะ เหมือนเล่าเรื่องชีวิตของน้องมากกว่า เพราะว่าหลายคนมองว่านี่คือชีวิตน้องแพรเลยนะคะ ลูกคุณหนูอะไรแบบนี้อืมซึ่งหลังจากปล่อยทีเซอร์ออกมาคุณหนูน้องแพรก็คืออยู่บนเตียงคนเดียวไปได้หรอเนี่ยแรงมาก วาย จี คือ treat ดีมากเวอร์เป็นคุณหนูเป็นเจ้าหญิงสุดๆเลยนะ จังหวะที่น้องลูกกะร้องค่ะสำหรับทีเซอร์ต้องบอกว่าแซ่บมาก โดย วาย จี เขาเคยบอกก่อนหน้านี้นะคะว่าไม่ใช่แนว ballad และก็ไม่ใช่แนวฮิปฮอปแต่ว่าจะเป็นสไตล์ใหม่อย่างที่แอดกล่าวไปข้างต้น โอ้โห น่าติดตามมากๆเลยเพื่อนๆ ไม่จมไม่หายไม่ตายอะไรทั้งสิ้นค่ะวงนี้ อ้าวล่าสุดค่ะฝากทุกคนไปดูทีเซอร์กันเยอะๆนะคะ ที่ช่อง YouTube ของ Baby Monster ตื่นเต้นเลย โอ้โหทำดีทำจึ้งค่ะ ล่าสุดนี้